สวัสดีค่ะ มามาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กินข้าวแลงเบิ่ง มื้อนี้พี่จุ๋มยังเฮ็ดหยังให้กิน กุ้งอบวุ้นเส้นแบบหม้อนะคะ เพิ่งเสร็จร้อนๆใหม่ๆเลยค่ะ หอมหอมหอมกินอันขิง ใส่ขิงหลายจักหน่อย ใส่หม้อก็ซื้อสกิน บ่คักเนาะ เทใส่จานให้เบิ่งเด้อ ค่ะยั่วๆค่ะยั่วๆเดี๋ยวเด้อ ใส่หม้อยั่วๆโอ้ย เฮีย หอมค่ะหอม มันกุ้งค่ะกุ้งสวดค่ะกุ้งสวดอีเด้อ โอ้ยหอนหามึง น้ำลายแตกนี่เด้อจ้ะ ผักชีโรยหน้าค่ะผักชีโรยหน้าอันบ่มีขึ้นฉ่ายเนาะเลยเอาผักชีแทน แต่ก็ใส่ซาลารี่ของอังกฤษอยู่เด้ออันของเมืองนอกอะเนาะของพวกฝรั่งเขาใส่ ซาลารี่เมืองไทยมันหายาก มาเด้อผู้ใดอยากเอามาจ้าน้องไก่กุ้งอบวุ้นเส้นจากวันนี้ ร้อนๆเลยค่ะสิใส่มือบ่ได้ได้อบาดนี้ <laughs> มันร้อนไหม อ้ายแซ่บ ยายโสมมากกินข้าวแรกเนี่ย โอ้ยหามึง ฮ้อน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  มันสิแกะกุ้งได้บ่เนาะบัดแต่เนี่ย เพิ่งหอนยังเสียกุ้งสดๆเลยเนี่ย เด้อกุ้ง สดๆค่ะ โอ้ย หัวมันก่อน ขิงคอยใส่ขิงหลายๆ ข้าวเหนียวแล้ว วันนี้ไปช้อปปิ้ง ก็เลยมาทำสายหน่อยวันนี้ กินเซมไปก่อนกุ้งห่อน เออค่ะ กุ้งไม่ได้ถอดเปลือกนะคะ จุ๊มมักแบบบ่ต้องเอาเปลือกมันออกนะ ค่ะ อ้าว สด จะซื้อกุ้งร้านแกงมากสด ลงเด้อค่ะ กินด้วยกัน มีขิงสดนะ จ้ะ ฮ้อน มาเด้อค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ แซ่บ หอมน้ำมันงา มากินกุ้งนำกันเด้อ บ่ได้กินนะ ของเผ็ดๆ แล้วมันเนี่ย อากาศดีค่อนข้างดีวันนี้ เลยกินกุ้ง ให้ผัวพาไปร้านแขก กินขิง หอม โอ้ หอม หอมมาก ฮ้อน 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 อยากกินขิงก็บ่ได้กินไปแล้วเนี่ย กินที่ละตา โอ้โห วุ้นเส้นห่อหน่อยมันเลยเละ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำก็ได้ กินข้าวย่างๆ สาวนอตติงแฮม หอมน้ำมันงา ค่ะ ร้อนค่ะ ร้อน ตอนหมู มาแล้ว